เพลินเลย
ลำเพลินเพลิน
เพื่อน
ไม่รักอย่ามอง
คน คนทางไหนถาม
คือคนชัยภูมินี่เนาะ
คนบ้านหนุนแพงค่ะ
คนที่
ฮะ
คนบ้านโนนแผงบ้านโนนแผงเสลภูมิ
ศิลภูมิ
เออได้ว่าห่างไปทางชัยภูมิ
เอา เตี้ยไป
เอาสำเนียงชัยภูมิสำเนียงชุมแพไปกินเบิดเลย
เออ
เออขนาดข่อยคนชัยภูมิแต่แท้ยังบอกบ่ได้คือเขาเลย
แม่นบ่
เออ
จังสันตัว
เสียงเลย เอาลำเพลินมา
มีโคราชว่าไม่เหมือนใครดีวะ
ไม่เหมือนแบบไหนหรอ
ภาษาโคราชนี่
ทำไม
โป๊ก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 เลย
โอ้โคราชก็มีหลายสำเนียงเลย
แม่น
เออ
ลายลำเพลินจากน้องฮักแพง
โอ้ยได้ชายตัวของน้องลอยไหลมามองจงเดินเสียเปล่าลูกเป็นสาวนุ่มหน้าตาต้องใส่แฟนเนื้อนุ่มแน่นผิวพองนอนแน่นไผที่มาของเงินแล้วก็เชิญเด้อพี่มองดีได้พ่อคนเก่งไม่รักอย่าเบ่งมองตาถลนไม่รักอย่ามองที่คนในตาชอบคนสับปะรดเสียจริงผู้หญิงเราไม่ใจง่ายยอดชายไหมจ้องแต่ฉันจ้องเอาดูตาเป็นมันท่าไม่รักฉันจะมามองทำไม มองไปทางอื่นสิพี่น้องนี่ขี้อายขี้อายอุ้ยตายตายพี่จ๋าอย่ามอง มองอย่างฝ่าไม่ได้เสียเวลาดวงตาเสียเปล่าเดี๋ยวบางตาเศร้าๆที่มาอย่าเห็นยังมองก็ช่างยังบ่มีใจบ่มีชายห้องแหนเปรียวใจไผกามาจองใดไผยังได้คู่สิมอบให้อายใจน้องทุกดวงเดินพวงกับใครนั่นพี่พี่สิมองเอามองเอาเดินพวงเกี่ยวแขนกับเขาไม่รักกับเรามองมาทำไม หัวใจน้องนี่สะอื้นไปรักคนอื่นแล้วมองมาทำไม ใจรักดีกว่าไหนๆชอบอกชอบใจเชิญได้ทุกวันไปกันดูนั่นสิน้องชอบมองของเราจริงว่า มองได้ไม่กระพริบลูกตาแต่จะจริงสินา เราอุรางุนงง หลงเสียแล้วแนวชายบ่เก่งหลงเสียแล้วแนวชายบ่เก่งมองเลยแดงเอาฉันละไปจ้อยบ่สนมีเหตุผลละคนใหม่หลายคนมาที่ส่งความรักอยู่โดนของเธอเจอแล้วไว้ใจลอยดอกนาชายบ่รักอย่าจ้องมองให้หวั่นไหวหัวใจน้องนี้สหากหากพี่คนรักสายตามามองส่งท้ายสายตาเรืองรองไม่รักอย่ามองประเดี๋ยวต้องโดนตี มองคนนี้หนีไปควงคนใหม่มองคนนี้หนีไปควงคนใหม่ไปสิไปเสียเจ้าคนเขาบ่จริงเหมือนน้ำยิงยศอยู่ไปบ่อนบ่สะอ่อนเสียเลยสำชายมองไม่ใช่ได้แท้และน้อยสะก่อนบอนบ่ท่านได้ต้มเสียงได้จังใดขอบอกให้ไม่เก่งทางมองน้องบ่สนจะเลยสำชายสิมาเยยสำชายสิมา เยย ขอบคุณค่ะ
ไม่ รักอย่ามองนะอุ้งอิงมาลูกได้เวลาแล้วแต่ก่อนอุ้งอิงจะร้องเรามีบนเวทีบัดที่นี้
มีอะไร
กับสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อนด้านนอกนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพิ่มเพียงเงินเพียงแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
นะครับเราก็จะได้สบู่สมุนไพรอิงอ่อนไปหกก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนน้อย
แม่
บนเวทีแห่งนี้เราแจกฟรีอ่ะ
แจกฟรี
ไปหักแพงไปครับ พอ
ไปไปกับไอ้มอส
ไปเออไปกับไอ้มอด
เออไปกับไอ้มอส
<laughs> แจกนะครับแจกแจกแจกกับสมุนไพร
ผิวสวยขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
อ่ะบ่คู่บ่คบกันบ่ว่ากันเด้อ
ใช่
อย่าว่ากันครับเออ
ตบใช้หน้าผากแตกคนนี้หนึ่งดังหักคนนี้หนึ่ง
เพิ่น เอามาให้เอามาอีพอน้ำ
ก้อนมันแข็งพี่น้องครับและก้าวฟองสบู่เยอะด้วยเออ
เช็คเช็คหนึ่งสอง
อาบน้ำผิวเนียนหน้าขาวใสกับสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้ หกก้อนหกก้อนเล็กหกก้อนเล็กเหมือนไปทั้งนั้น เอามาให้ใช้เอาให้ป้าป๋าใช้ฝั่งนี้ดูดิ เออจะเผื่อหน้าขาวสวยขาวใสด้วยเออนั่นนั่นนี่ เอาอุ้งอิงเป็นไรลูก
ก็ยังไม่ได้เหรอคะ บ่ทันได้
เอาเขาเจ้าเห็นอย่างขึ้นไรเนี่ย นั่นไงพูด
ใส่ ข้าเจ้ามา
บ่คู่กันดอกพี่น้องขออภัยหลาย
ข้าเจ้ามาเอาของแจก
บอก
เออ
ผู้บ่าวคนใดก็ได้
ส่วนบนเวทีสบู่สมุนไพรอิงออนแจกไปแล้วครับเปิดไฟ
เปิดไฟ
อู้พี่น้องมาหลายแล้ว
มาหลายแล้ว
อุ้งอิงพี่น้องทั้งศรีรัตนะอิหลาเคยมาดูมาหากินแถวนี้บ่
ค่ะ
เคยมาอยู่ที่ไหน
จำบ่ได้บ่แต่ว่าเคยมาอยู่จ้ะ
ตลาดตลาดนัดอยู่ตรงไหนพี่น้องตลาดพี่น้องเคยเห็นอุ้งอิงบ่ครับ เคยเห็นน้องอุ้งอิงอยู่ที่ไหน
ๆอยู่ทั้งห้างเนี่ยแหละ
อยู่ที่อยู่ที่ตลาดนัดตรงไหนแม่
โอ้
ตลาดนัด
ตลาดนัด
หน้าที่ว่าการนะครับเออปีเมื่อปีที่แล้วเอง
อ๋อ
ผ่านมาหมาดๆเพิ่งปีเองนะ
แม่นบ่
ใช่อุ้งอิงเพิ่งมาขึ้นสาวน้อยได้ปีกับอีกสองเดือนเองสองสามเดือนเอง
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นปีหนึ่งอุ้งอิงก็จะมาขี่ซาเล้งอยู่ในแถวนี้แหละลองเพลงตลาดนัด
โอ้ย ลาบ่ได้ขี่สัตว์
แล้วหนูขี่อะไร
อ่ะอุ๋งอิงออกแล้ว
เออลืมบอกเนาะ
เห็นบ่
มันเป็นเคสมันเป็นเคสอะไรเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออเออเออ
เอาไหมเอาไหม
เห็นบ่
อุ้งอิงออก
อ่า
โอ้
แล้ว
อ่า
ย
พี่น้องอยู่ทั้งหนองโมโหได้ว่าอุ้งอิงเขามาแล้ว
ใช่เพราะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบต้องรีบเร่งเร็วไวนะครับอยากจะเจอหน้าสวยๆใสๆแบบ
ครับ เออ
เออสบู่สมุนไพรมันต้องรีบมาดูหน้าอุ้งอิงเลย
ใช่
นะครับเพราะนั้นท่านใช้
ใช้ประจำ
ไปแน่นอน
ประจำ
ครับ
ผมกำลัง
อุ้งอิงใช้ประจำเพราะว่าใส่ตู้เย็นได้
เออ
ใส่ในตู้เย็นพอมีบูด
ว่าว่าแม่นว่า
เออกับสบู่ก่อนพอดีพอดี
ว่าแม่นขนอเถอะ
ถามลูกสาวเลยว่าคืออย่าง ไปใส่ไว้เรียบ
คือหยังคือหยัง
จ้า
ว่าเดี๋ยวไว้แต่ใส่ต้ม
นี่ครับ
ต้ม
บอมัน
ทุกคน
ไก่
คือลาลืมลานึกว่าแต่มันคืออันนั้นมันคือคานอ
เสิร์ฟ
นี่ฮะต้องนี้เท่านั้น
ดีเลย
เราเราเสิร์ฟนอนซื่อๆเรา
คือกันนอ
เอากิจกรรมข้างในนี่มีอะไรบ้าง
กิจกรรมอะไรที่บอกเปิดไฟก็คือกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
อ๋อ
มีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
นี่นะฮะบรรยากาศ
ดีค่ะ
เตรียมความพร้อมนะครับ sound check ของทีม
ผสมสารสกัด จาก
โสมค่ะ
งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ
ขวดใหญ่ๆแค่
น้องฮักแพงก็ร้องเพลง
สิบบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นท่านไปตามร้านค้าร้านขายไปตามตู้แช่ร้านสะดวกซื้อตู้ไปไม่จำหน่ายขายขวดละ
ไม่รักอย่ามองนะครับเมื่อวานนี้ก็ประทับใจหลายๆคนเนาะ ประทับใจหลายคนแล้วก็
สิบบาท
สิบบาทนะครับวันนี้เราแจกฟรีเราไม่
ขาย
ขาย
วันนี้ก็ร้องได้ดี
เอายังไง
เราจะแจกฟรีนะครับเราไม่
นะครับก็ร้องดีแต่
ขาย
ดีระดับไหนก็ให้ทุกคน
ขาย
เอายังไงเนี่ย
คอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าน้องร้องเพลงเป็นยังไงบ้างวัน
สรุปเราจะขายหรือแจกฟรี
ไม่
นี้นะฮะ
ไม่
ไม่รักอย่ามองเป็นเพลง
ก็พูดให้มันต่อกัน
ไม่
ลำเพลินนะครับเพลงลำเพลิน
วันนี้เราไม่ขาย
เราไม่ขายเราแจกฟรีอายุ
สำหรับผมก็ก็ก็สุดยอดนะ
สิบแปดปีขึ้นไป
ต่อแถวไปรับเรื่อยๆนะครับกับบูธงานของเราหนุ่มหล่อๆเยอะเลย
สุดยอดตลอดเลยผมอ่ะ อ่ะวันนี้มีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด
ลุกเลย
ลุกเลยนะครับ
นะฮะ
แต่ว่าเขาแถวให้เป็นระเบียบนะพี่น้องเด้อ
ไลฟ์สดกลุ่ม
แมน
เขาแถวว่าแจก
ปิดนะครับทักไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเอทีมงานจูดี้ไลฟ์
เพราะว่า คนยุยุสนิท พ่อแจก ลุกลุก
มา standby รอแล้วนะครับทุกคน
คุมแล้วแปลว่าพนักงานแจกก็ได้ที่เราวันนี้
จักสิแจก
เอาขวดไว้จังสี่
เข้าแถวเข้าแถวครับเข้าแถว
เอาไปมาโต๊ะหวยจังสี่วันที่นี่เอาพนักงานแจกก็ได้เพราะว่าข้าคุมขวดไว้ยามันสั่นมาล่ะเพราะนั้นพี่น้องบ้านเขาเลี้ยงแถวไปดีๆเด้อ
คิดถึง
ต่อแถวกัน
อายุสิบแปดปีขึ้นไปอ้าวอุ้งอิงแค่นั้นพูด
ครับผม มีเยอะเลย
เบิ้งเบิ้งทางพุ่นเบิ้งทางพุ่นเบิ้งได้เอาเบิ้งทางพุ่น
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
เขาจะเป็นอย่าง
อาจารย์มอสทีมอะไรนะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีได้หรอ
เขาจะเป็นอย่างป้า
นี่เขาเจ้าเห็นว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย
ทีมอะไรทีมอะไร
แมนยูดีครับ
ต่อแถวเลยพี่น้อง
คันมองนีพ่อพ่อนะครับ
เออ
ตามร้านค้าทั่วไปมีจำหน่ายนะครับสำหรับโสมโอที
วันนี้วันนี้คาบ้านใช่ไหม ชนะคา ชนะคาบ้าน
อยากให้อร่อยกับ แก้วน้ำสักแก้วมันว่าหอนๆนี่สิ
สามทุ่มครึ่ง
ใส่ก้อนน้ำแข็งลงไป
สามทุ่มครึ่งเจอกัน
อ่า
เติมโซดาลงไป
ไปนะน้องกำแพงลิเวอร์พูลเหรอ
เติมโซโมที่ลงไป
ใช่
ดื่มแล้วจะได้ทั้งความเย็นความซ่าของโซดาและความหวานของโสโมที
คือผมไม่อยากให้ทุกคนไปอะไร มากมายเนาะมันมันคือการแข่งขันฟุตบอลนะแข่งขันฟุตบอล
แต่ห้ามดื่มเกินวันละสองขวดนะ
เป็นยังก่อสอง
นะครับมันเป็นการเชียร์นะฮะทุกคน
เพราะถ้าสองขวดเกินสองขวดมันจะเป็นสามหรือสี่ขวด
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะขอบคุณทุกคอมเมนต์
ใช่
ทันที
เออใช่เออ
โอเคครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ ถ้าเกินสองขวด